เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านที่น่ารักด้วยละกันนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator อีกเช่นเคยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาอยู่กับสิบล้อนะครับผมเป็นสิบล้อข้อเกษตรนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับภารกิจของเรานะฮะผมจะพาทุกคนนะครับไปขนไม้นะฮะไปขนไม้ไปขายนะครับผมไปรับจ้างขนไม้นี่แหละนะฮะซึ่งมันจะเป็นไม้ยางพารานะครับผมที่เขาตัดไว้นะครับผมอ่าช่วงนี้ก็เขาจะมีการตัดไม้ยางพาราใช่ไหมเพราะว่ายางราคาก็แบบเออก็นั่นแหละนะทุกคนนะ ก็นั่นแหละนะครับก็เขาจะตัดทิ้งนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะไปขนไม้กันนะครับซึ่งเราจะใส่ให้เต็มคันเลยนะฮะ แล้วก็วันนี้นะครับเราก็มากับรถใหม่ด้วยนะครับเป็นฮีโน่นะครับผมคันนี้เป็นสิบล้อฮีโน่ สาม เอ็ม นะฮะเป็นข้อเกษตรนะครับเป็นดั้มสูงนะครับออปชั่นก็เดี๋ยวจะมารีวิวออปชันก่อนนะครับออปชันก็มันจะเป็นรถเปิดข้างได้นะครับนี่เลย นะฮะ เปิดข้างนะครับสำหรับขนปุ๋ยนะขนปุ๋ยพาเลทปุ๋ยกระสอบอะไรประมาณนี้นะครับก็เปิดได้หมดเลยนะฮะซ้ายขวานะครับผมด้านขวาก็เปิดได้นะครับแล้วก็ด้านท้ายก็เปิดได้นะฮะ นี่เลยครับผมเออแล้วก็ รัดเชือกครับนี่โอ้โหอย่างแจ่มอ่ะบอกเลยคันนี้นะครับเหมาะสำหรับเอาไปขนไม้นะฮะไม่เหมาะสำหรับแบบขนข้าวนะแบบว่าข้าวเม็ดข้าวอะไรประมาณนี้นะทุกคนนะ โอเคนะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราก็จะไปเอารถตักนะครับผมก็จะใช้รถตักนะฮะในการตักขึ้นนะครับเพราะว่าใช้รถตักเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะเร็วกว่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราเริ่มเดินทางไปกันเลยดีกว่าครับผมมาฮะ นี่เลยครับ เสียงเครื่องก็เดิมๆนะครับคันนี้นะเดิมทั้งคันเลยนะครับไม่ได้แต่งอะไรมาเลย นะครับผมเป็นรถประกอบใหม่นะฮะ แล้วคันนี้ก็ทำให้น้องเปานะครับผมน้องเปาจ้างทำนะฮะแต่ว่าผมก็เอามาทำคลิปกันแล้วกัน <laughs> โอเคไปกันเลยครับผมนี่โอ้โหเลี้ยวไม่พ้นว่ะ ตีวงไม่พ้นครับวงเลี้ยวมันล้อหน้ามันจะแคบนิดนึงนะคันนี้นะ <laughs> โอเคครับไปเลยไปขนไม้กันดีกว่าครับ นี่เดี๋ยวเราจะขนให้เต็มคันกันเลย นะฮะ ฮีโน่ สาม เอ็ม ครับช่วงนี้ก็เขาจะมีการตัดต้นยางนะครับต้นยางพารานะเอาไปขายนะทุกคน รู้สึกว่าราคาดีกว่านี่อีกนะครับดีกว่าแบบน้ำยางพาราอีกแล้วมั้งนะครับ เห็นเขาขายทิ้งนะทุกคนนะเขาน่าจะแบบไปปลูกอย่างอื่นนะทุกคน เออไปครับเดี๋ยวเราไปเอาไม้ยางพาราครับไปเอาอยู่ที่สวนนะฮะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะเอาไปขายที่เอ่อโรงงานโรงงานไม้นะครับผมอ่ะ โอเค โอ้ซิ่งเหมือนกันนะคันนี้ดูดิ โอ้โหถึงจะเก่าแต่ว่าเก่านะครับคันนี้ ว้าว ชิบหายแล้ว โอ้หลบหลุมครับหลบหลุมโทษทีนะฮะหลบหลุม เหาะไปหนึ่งทีครับฟ้าบนี่เหาะข้ามสะพานนะครับโอ้โหแรงเกินนะฮะ คุณดูบอกเล่นอะไรของพี่วะเนี่ยคุณดูบอก อ่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบสมจริงหน่อยแล้วกันนะครับ อ่าเราจะมาเล่นแบบสมจริงกันนะฮะอ่าล่าสุดจะลงคลองซะละ อะไรครับเนี่ย โอเคนะครับก็อันนี้เรามาถึงที่ที่เราจะมาเอาไม้ยางพาราแล้วนะครับ ซึ่งอยู่ซ้ายมือนะอยู่ใน ลานตรงนี้นะครับมันจะเป็นลานขายข้าวนะครับตรงนี้แต่ว่าด้านหลังมันจะเป็นสวนยางพาราครับ นี่เลยมีตาชั่งให้เราขึ้นด้วย ดีเลยครับน้ำหนักเราจะได้ไม่เกินนะฮะ อันนี้เป็น ยางพาราที่เขาตัดนะครับแต่ว่าเขายังตัดไม่เสร็จนะ ก็คิดซะว่าเป็นต้นยางพาราแล้วกันนะทุกคนนะ <laughs> นี่ครับเออต้นยางพาราแล้วกันเนาะเออ นะครับผมอย่าไปคิดอะไรมากครับ มา อันนี้มันจะเป็นพวกต้นที่เขาแบบว่าตัดกองไว้นะครับรอรถมารับนะก็รอเรามารับนี่แหละนะฮะโอ้โหเยอะเลยนะฮะ มาครับผมเดี๋ยวเราถอยตั้งลำแล้วก็ใช้รถตักนะครับตักขึ้นนะครับ เพราะรถตักเนี่ยนะครับผมบุ้งกีมันใหญ่นะมันตักได้เยอะนะครับที่แรกผมว่าจะใช้เป็นรถคีบนะฮะเป็นรถคีบแบบนี้แต่ว่ามันคีบได้ทีละอันนะผมจริงมันคีบได้เยอะแหละแต่ว่าผมแบบขับไม่เซียนขับไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะผมก็แบบใช้รถตักดีกว่านะผมถนัดแบบนี้นะ เออลืมสตาร์ทรถว่ะเออจะขับรถเราไม่สตาร์ทรถได้ไงวะ อู้ชิบหายแล้วมันหล่นว่ะทุกคน โอ้มันหล่นไว้เฮ้ยเฮ็ดเคแม่งได้สามอันเองอะไรวะ <laughs> เอาละครับผมมา ไม้ท่อนแรกครับท่อนแรกแหกหมานนะครับนี่เที่ยวแรกครับของรถคันนี้ อุ้ยชนชิบหายแล้วชนอะไรวะ จะขึ้นได้ไหมนี่ ชนอะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> เหมือนมันจะมี damage ว่ะทุกคนผมน่าจะต้องไปแก้ damage วะเฮ้ย ไม้หล่นละล่าสุดโอ้ผมเอามือขึ้นดีกว่า เอามือแบบจับขึ้นดีกว่าง่ายดีเอ้ยเดี๋ยวเราไปเปิดก่อนไปเปิดท้ายก่อนนะครับเปิดท้ายเปิดท้าย นี่เพราะว่าท้ายเรามันเปิดได้ไง นะครับนี่เออ เออคิดอะไรยากนะครับต้องขึ้นทีละท่อนนะนี่ทุกคนปึ๊บ อ่ะ วันนี้มาคนเดียวครับผมต้องแบบรับแบบคนเดียวเลยทำหลายหน้าที่คนเดียวครับทั้งขึ้นเองนะครับ ขึ้นเองลงเองครับขับเองนะฮะ เออใครว่างก็มาช่วยขับหน่อยแล้วกันนะฮะ โอเคเอาไม้ขึ้นก่อน น่าจะใส่ได้เยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นดัมสูงเนาะ ผมจะเรียงไปทีละอันแบบนี้เลยนะฮะ เอาแบบสมจริงไปเลยนะครับคลิปก็จะนานนิดนึงนะนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วกัน โอเค อ่าไม้โอ้ไม้ยางพาราก็เยอะซะด้วยครับ เยอะมากเลยนะฮะ แถวนึงมันจะวางได้ประมาณ สี่ห้า ต้นหรือเปล่า นี่เห็นไหม ไม้ท่อนหนึ่งก็ยาวประมาณเมตรสองเมตรนะครับ ประมาณนี้ โอเค ปึ๊บ แล้วก็วางไปเลยครับ วางซ้อนกันไปเลย ใส่ให้เต็มเลยนะครับ จัดไปอย่าให้เสียครับผม ไม้เยอะครับ นี่ ค่าเที่ยวก็แพงนะครับ ของเรานะครับ จ้างแพง ใครจะจ้างผมนี่แพงครับ <laughs> โอเค น่าจะวางได้ ประมาณ สามสี่ แถวนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณ สามสี่ แถว โอเค หนึ่งท่อน สองท่อน ประมาณนี้ โอเค ไป แบบนี้เลยนะ อันนี้คือสเต็ปผมนะทุกคนนะ มีรถแต่ว่าแบบใช้มือยกเอานะ ไม่มีปัญญาขับนะฮะ ไม่มีปัญญาขับรถนะครับ ขับรถคีบนะ ไม่ใช่รถอะไร <laughs> ไม่มีปัญญาขับจริงๆนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับผม อ่า ช่วงเวลาขึ้นงานก็ นานนิดนึงครับผม ผมจะไม่ตัดนะ ผมจะเอาแบบเรียวๆเลยนะครับ ผมจะขึ้นแบบเรียวๆให้คุณผู้ชมดูเลยแล้วกัน มายางพาราครับ มายางพารา นี่เลย มีคนขอมาครับ ก็เลยมาจัดให้สักหน่อยครับผม เออ เอฟ ซี ขอมาทั้งทีครับ อ่า ขัดไม่ได้ครับ อ่า ขอแค่แบบขอมาอะไรอย่างเงี้ย ผมจัดให้ได้ตลอดเลย เออ โอเค แถวแรกก็จะเต็มแล้ว แถวแรกครับ แถวแรก ไป ขึ้นกันต่อยาวๆครับผม มาดูกันว่าเราจะใส่ไปได้เยอะแค่ไหนครับ นี่ ไป ลุยกันต่อครับผม ลุยกันต่อ <laughs> ดีที่ว่ามันเปิดไอ้ฝาท้ายได้นี่แหละครับ มันสะดวกดีนะ นะครับ ไปเปลี่ยนยางมาใหม่แล้วนะครับ ยางใหม่ทุกเส้นครับ มีสิบเส้นนะฮะ ยางใหม่หมดเลย นะครับผม แบกได้สบายๆครับ เที่ยวนี้ แบกได้ชิวๆเลย อย่าใส่ให้มันเสมอดำก็พอละนะครับ อ่า มันจะลอย ลอยอะไรวะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันลอยอะไรวะ เฮ้ย มันลอยอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าเอาเท่านี้แล้วกันนะครับ เอาเท่าที่แบบไปได้แล้วกัน นี่ มาเยอะมากครับ น่าจะวิ่งหลายเที่ยวอยู่นะครับ ถ้าเอาจริงอ่ะ วิ่งเยอะมากเลย อ่า โอเค ผมเดาไว้ว่าประมาณสามแถวอ่ะ สามแถวเรียงออกมา ผมว่านะ ไปเลยครับ ไปเลยเรียงไปครับ โอ้ย โอ้ โทษทีครับ ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ใช้รถตักมันติด damage นะเดี๋ยวผมต้องไปแก้ใหม่อยู่ ต้องไปแก้ใหม่ อันนี้ไปแบบรวดเร็วเลยนะฮะ นะครับผม <laughs> ไม่มีพักเลยนะครับ อ่าขึ้นแบบรวดเร็วครับ อ่าแถวที่สองจะเต็มแล้วแถวที่สอง นะครับแถวที่สองเอ้ยตรงนี้ทะลุดัมมาว่ะ ตรงนี้ทะลุดัมมา ต้องรัดเชือกไว้ปะเนี่ย ไม้เยอะมากเลยนะครับต้นยางพาราก็แบบต้นใหญ่ด้วยนะฮะ ต้นแบบน่าจะอายุสามสิบปีได้แล้วมั้ง อ่ะเดี๋ยวแถวนี้เรารัดเชือกไว้ก่อน นะครับ โอเค โอ้เลยดัมมาว่ะอันนี้เลยดัมมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เข้าไปอีกเข้าไปอีก เอาละครับใกล้จะเต็มแล้วครับ ใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวเราใส่ด้านบนไปอีกนะฮะทุกคน ใส่ด้านบนไปอีก นี่โอ้โหแบกอย่างเดียวอะคลิปนี้ จัดไปให้เสียครับ อ่ จัดไปครับจัดไปปึ๊บเออชิบหายแล้วไม้มาจากไหนวะน่ะ ปึ๊บเสกอันนี้ผมเสกไม้ใส่นะครับมันจะได้เยอะๆอ่าเดี๋ยวเราเรียงใหม่ก่อนแป๊บนึง ด้านบนรู้สึกว่ามันจะกระเด็นออกมา นี่เลยครับ เรียงไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะอย่าว่ากันนะครับ อ่า เรียบร้อย อันนี้ถือว่าเราแบบใส่เยอะเหมือนกันนะฮะ เพราะมันเป็นไม้ท่อนใหญ่ครับผม นี่ ใส่เยอะๆครับใส่เยอะๆโอเคอีกประมาณ สองสาม ท่อนก็น่าจะเต็มแล้ว ใส่ฝั่งนี้บ้าง อ่ะน่าจะใส่ได้อีกอยู่ โอเคนะครับ พอไหม พอไหมหรือว่าใส่อีก เดี๋ยวลองใส่ด้านบนอีกเผื่อมันใส่ได้ มันสูงแล้วอ่ะคนเฮ้ยเลยเลยเลย เกือบไปโดนหัวรถอ่ะ เอามาเรียงตรงนี้หน่อย โอเค ก็ยังใส่ได้อยู่ครับนิดนึง เดี๋ยวอัดไปให้เต็มเลยครับอัดไปเต็มเต็มรถเลย นี่ อัดไปให้เต็มแบบนี้เลยครับเดี๋ยวเอาเรียงไว้ก่อนเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยขึ้นไปจัดใหม่ นี่ โยนขึ้นไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยขึ้นไปจัด ไอ้ไม้ท่อนเมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ อันนี้น่าจะใส่ได้อีกอยู่ อ่าโยนขึ้นไปเลยโยนขึ้นไปเลย ปึ๊บโอเค โอเคนี่ อืม โอเค นะครับ เฮ้ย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  ไม้มันจะเด้งหล่นปะเนี่ย ปึ๊บโอ้พอดีเลย เอาละครับก็น่าจะพอแล้วแหละนะฮะอันนี้ใส่มาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาปิดท้ายดูครับมันจะปิดได้ไหม ปิดท้ายก่อนนะครับปิดท้ายก่อน เออแล้วก็รัดเชือกไว้ก่อนเพื่อความแบบปลอดภัยนะฮะ นี่เลยรัดเชือกไว้อยู่นะ โอเคนะครับทีนี้ก็ได้เวลานะครับได้เวลาเอาไปส่งที่โรงงานมาแล้วนะครับโอ้โหดูดิครับหนักมากเลย นะฮะ ไปครับ ได้เวลาไปส่งที่โรงงานไม้ครับ โอ้โห อันนี้เหลืออีกเยอะเลยนะครับเหลืออีกหลายเที่ยวเลยนะฮะ เอาไปไม่หมดครับเอาไปได้แค่นี้นะ อ่าเดี๋ยวเราไปชั่งน้ำหนักดูก่อนครับชั่งน้ำหนัก มาดูว่าเราใส่มาทั้งหมดกี่ตันนะ ทั้งหมด เท่าไหร่วะเจ็ดสิบสามเหรอ เอ้ยไม่ใช่เท่าไหร่วะสิบสามตันเองเหรอใช่เหรอ ผมว่าน่าจะเกินอยู่นะน้ำหนักตาชั่งนี้น่าจะหลอกผมว่ะ นี่เลยครับอ่ะก็มันจะมีแบบทะลุดำมาบ้างนะ อันนี้ก็แบบ ไม่ว่ากันนะฮะ ไปครับไปกันต่อเลยวัยรุ่นหลุมก็เยอะด้วยนะฮะอะไรวะ อันนี้ทางมันเป็นทางลูกรังนะครับมันก็เลยทางไม่ค่อยดีเฮ้ยเราวิ่งเลนขวานี่หว่า อันนี้เราสวนเลนเขานะฮะ ครับขออนุญาตแซงแล้วกันนะฮะรถเก๋งครับอู้หลุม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 หย่อนหลุมก่อนโอ้หลุมหลุม <laughs> ตายแล้วครับหลุมเอ้ย โอ้ หลุมเยอะมากเลยครับอ่ะวิ่งมาลงหลุมอีกแล้วเพื่ออะไรวะ <laughs> โอเค ครับข้ามสะพานขึ้นสะพานรอดวะเนี่ย <laughs> ขึ้นสะพานไหวปะเนี่ยโอ้ย ถือว่าแรงอยู่ครับถือว่าแรงอยู่ โอ้รถเก๋งคันนี้ขับช้ามากเลย ปาดไปหนึ่งที นี่เป็นไง ขนาดขนไม้ยังแรงอะครับดูดิ รถใหม่เนาะรถใหม่เครื่องใหม่ครับแต่ว่าเป็นเครื่องเดิม อันนี้ไม่ได้แบบ ใส่ท่อมาเยอะก็จริงนะแต่ว่าเสียงท่อไม่ลั่นเลย หลุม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 ไปครับเลี้ยวขวานะฮะทีนี้ เออรถปูนชิบหายแล้วถอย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  โอ้โทษทีครับลูกพี่ เกือบไปแล้วนะฮะเกือบล่อกับรถปูนไปซะแล้วไปทีนี้ ได้เวลาไปส่งนะครับ ไม้ครับไม้นะฮะ นี่เลย ไม้เน้นๆครับ ไม้ยางพารา อือจึ๊บ เรียบร้อยครับสอยดากรถเก๋ง นะฮะแซงไม่ได้เมื่อกี้ อ๋อเลี้ยวไปไหนครับเลี้ยวไปไหนนั่นน่ะ นี่โรงงานไม้ครับโอ้โห มาแล้วครับ โรงงานไม้ครับโรงงานไม้ นี่มีกองไม้ครับน่าจะเทตรงนี้นะ อ่ะ โอเคครับก็คลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเอ่อขอปิดไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะ อ่ะก็ขนไม้นะครับขนไม้มาส่งที่โรงงานนะครับ อ่ะเป็นไม้ยางพาราครับผมก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์ผมด้วยนะก็ถ้าใครชอบ Hino สาม เอ็ม นะครับนี่เห็นไหมบวกหนึ่งมาหน่อยครับ เห็นไหมรถเดิมนั่นเนี่ยทุกคน นะครับ <laughs> โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ